สวัสดีครับ คราวนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยสำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการฝึกกล้ามเนื้อหน้าอก นะครับ มาฝากชาว TBPA TV นะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อที่ห้องฟิตเนสครับ ครับเราเข้ามาสู่นะครับฟิตเนสนะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับสถานที่โอโถงนะครับ มีออกซิเจนเพียงพอสำหรับนักกีฬาสำหรับวันนี้ในการฝึกเป็นในกลุ่มกล้ามเนื้อของกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับท่าในการฝึกเป็นท่า barbell bench press นะครับ ข้อควรพึงระวังนะครับสำหรับท่านี้นักกีฬาชาวต่างชาติ หรือว่านักกีฬาหน้าใหม่ที่เข้ามาเล่นนะครับ บาดเจ็บจากท่านี้ค่อนข้างเยอะ เหตุเพราะว่าเพิ่มน้ำหนักที่มากจนเกินไปและไม่มีคนคอย save นะครับหรือเพื่อนที่เรียกว่า buddy นะครับที่ช่วย save เรานะครับ ในการปฏิบัตินะครับพยายามที่จะหาลูกเหล็กที่น้ำหนัก พอดีพอดีไม่ควรเกินสัก10กิโลก่อนนะครับในการ warm นะครับและใช้จำนวนครั้งเอา นะครับดูการปฏิบัตินะครับ นะครับจังหวะที่เราออกแรงหรือดันเหล็กขึ้นเนี่ยครับให้หายใจออกนะครับจังหวะที่ผ่อนคลายคือเหล็กลงนะครับหายใจเข้า นะครับพยายามควบคุมการปฏิบัตินี้นะครับด้วยลมหายใจ นะครับและในส่วนของการเพิ่มขนาดของ ลูกเหล็กนะครับ ควรที่จะมี buddy นะครับข้อพึงระวังคือควรมี buddy ในการ save นะครับ เราไม่ควรเพิ่มมากจนเกินไปบางคนเล่นอาจจะ ความแข็งแรงแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับบางคนเล่นถึง120กิโลหรือมากกว่านั้นนะครับก็มีหลายคนที่บาดเจ็บจากท่านี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับ ควรระมัดระวังไม่ประมาทนะครับ สำหรับตอนต่อไปมาติดตามชมได้ในรายการ TBPA TV ว่าวันต่อไปจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ที่ไม่หนักจนเกินไปลักษณะนี้นี่คือลูกสตาร์ทที่ 20 กิโลนะครับในการวอร์มกล้ามเนื้อ นะครับในการปฏิบัติ ดูการปฏิบัตินะครับ